เข้าสู่ Spotlight Thailand ช่วงที่ 2 นะคะ กับคำถามที่ค้างคาใจจากเบรกที่แล้วค่ะพี่โจค่ะพูดถึงเรื่องของสถานบันเทิงกับเวลาเปิดปิดที่ไม่เป็นไปตามข้อกำหนดนั้นถามจริงๆค่ะ
ครับ ครับ
มันมีส่วยไหมคะพี่โจ
มีครับมีส่วยแน่นอน
ค่ะ
1,000,000%ครับ
นะคะทำไมเพราะอะไรถึงต้องมีส่วยคะ
มันเป็นองค์ประกอบของอย่างที่นำเรียนกฎหมายที่ล้าหลัง
ค่ะ
นะครับและระบบปฏิบัติของข้าราชการในประเทศเราให้เจ้าหน้าที่
ค่ะ
เป็นผู้ปฏิบัติกฎหมายดีอยู่แล้วในมุมหนึ่งแต่กฎหมายที่ไม่ดีเราก็ควรแก้ถ้ามันล้าหลัง
ค่ะ
แต่เมื่อเอาคนไปควบคุมกฎหมายเรียกว่าคนที่บังคับใช้กฎหมายเป็นคน
ค่ะ
และบริบทบ้านเมืองมันไม่สอดคล้องกับกฎหมาย
ค่ะ
กฎหมายบอกว่าให้ปิดเที่ยงคืนตีหนึ่ง
ค่ะ
มันปิดกันตรงเวลาจริงไหมอะแต่ถ้าไม่ปิดตรงเวลา เจ้าหน้าที่ที่บังคับใช้กฎหมายก็ต้องไปจับกุม
ผิด ค่ะ
ควบคุมตัวดำเนินคดีว่ากันไป
ค่ะ
แต่ยังเปิดกันปกติ นะฮะ ไม่ใช่เป็นเฉพาะที่ภูเก็ต
ค่ะ
เป็นกันทั้งประเทศ
ค่ะไม่ใช่แค่เฉพาะป่าตองหรอก
ใช่
ค่ะ
ไปเดินสุขุมวิทซอย
ค่ะ
4ก็ปิดกันตี 4 ตี 5จังหวัดนนทบุรีก็ปิดกันถึง8
ค่ะ
โมงเช้า
เขาปาร์ตี้ในกลุ่มเพื่อนกันเองหรือเปล่าคะครอบครัวเขาหรือเปล่า
ก็ถ้าตามกฎหมายอ่ะมันจะมีกฎหมายประเทศไทยมันเยอะนะน้องน้ำ
ค่ะ
เคยได้ยินคำนี้ไหมห้ามดื่มสุราหรือเครื่องดื่มแอลกอฮอล์
ค่ะ
ในที่ที่ห้ามดื่ม
เคยค่ะ
คือสมมติคำว่าสถานบันเทิงเราต้องมาตีความแล้วเข้าใจกันใหม่ การเป็นสถานบันเทิงได้เนี่ย สมัยก่อนง่าย เพราะไม่มีคำว่าโซนนิ่ง เราจำสมัยท่านปุรชัยได้ไหมครับ
ค่ะจัดโซนนิ่ง
ท่านเป็นคน ออกระเบียบในเรื่องของการจัดโซนนิ่ง
ค่ะ
ดีไหมในมุมผมดี
ค่ะ
อย่าไปใกล้วัดอย่าไปใกล้โรงเรียน
ค่ะ
อันนั้นเห็นด้วยหมดนะครับแต่พอ ยุคสมัยมันขยับไปขยับไปชุมชนหลายชุมชนมันเปลี่ยนมันเพี้ยนไปหมดละ
ค่ะ
โดยเฉพาะบริบทของเมืองท่องเที่ยว อย่างเมืองป่าตองหรือหลายๆที่ทั่วประเทศไทย
ค่ะ
พอเอาคำว่าโซนนิ่งมาตั้งโป๊ะ
ค่ะ
มันลำบากมากกับการที่จะไปขอใบอนุญาต เซซะว่าคุณน้ำอยากมี ร้านเหล้าสถานบันเทิงของตัวเองสักที่หนึ่ง
ค่ะ
คือเจตนาคือว่าคนเราพักผ่อนรีแลกซ์กินเที่ยวดื่มเรื่องปกติ
ค่ะ ค่ะ
อยากจะทำให้ถูกกฎหมายหมดเลยทำยังไงดีก็ไปขออนุญาต เกิดทำเลที่ไปเช่าหรือไปซื้อมาหรือว่าไปอะไรมาได้มายังไงก็ตามแต่มันอยู่นอกโซน
ค่ะ
ก็ทำไม่ได้อีกแต่ถ้าอยากจะทำทำไงอะ
ค่ะทำได้ไหมคะ
ก็ลักทำ
ค่ะ
นึกออกไหม
ไม่ใช่รักทำนะคะลักลอบอย่างนี้
ลักขโมยทำอะฮะ
ค่ะค่ะ
ทีเนี้ย พอลักขโมยทำมันก็มี ในเรื่องของคนจะมาตรวจมาจับอยู่ที่ดุลพินิจเจ้าพนักงานเจ้าหน้าที่นู่นนี่เต็มไปหมดอีก
ค่ะ ดุลพินิจเหรอคะ
ครับดุลพินิจแปลว่าแล้วแต่ฉันอะ
ค่ะอืม อ๋อ
ฉันจะพินิจให้เองว่ามันจะดีหรือไม่ดีนะฮะทีเนี้ยอย่างที่ผมนำเรียนหนึ่งจะตั้งสถานบันเทิงต้องไปดูว่ามันเข้ากรอบกฎหมายอะไรบ้าง
ค่ะ ค่ะอื ม ค่ะ
หนึ่งอยู่ในโซนไหม เสร็จปุ๊บโอเคถ้าอยู่ในโซนมันอนุญาตได้หรือไม่ ตามกฎหมายประเทศเรานะครับเท่าที่ผมทราบมา ใบอนุญาตประเภท3วงเล็บ2ถ้าจำไม่ผิดได้ตี 2ไม่เกิน
ค่ะ
แต่เป็นยุคโบราณ
อืม
คืออะไรรู้ไหม
ค่ะคืออะไรคะ
การอนุญาตที่มีการเต้นรำมี partner
อืม
สมัยคุณปู่คุณย่าเราอะ
ค่ะ คำว่า partner ยุคนู้นเลย
ใช่ก็คือ มีคนมาเต้นรำเต้นอะไรแต่ตอนนี้มันไม่มีแล้ว
ค่ะ อืม
นะฮะใบอนุญาตสถานบันเทิงถามก็ได้ทั้งประเทศไทยใครมีใบอนุญาตสถานบันเทิงที่ถูกต้องตามกฎหมาย
ค่ะ
มีกี่ราย
ค่ะตามร้านทั่วๆไปที่เราเห็นทั้งร้านดังร้านยังไม่ดังมากหรืออะไรก็แล้วแต่ก็เขาไม่ได้มีกันหมดเหรอคะ
ทองหล่อไป ก็ไปถีบประตูร้านทองหล่อแล้วก็ดูใบอนุญาตกันไหมอ่ะ
ค่ะ
เต็มที่ก็ตี 1อ่ะให้ตี 2 ก็ได้แต่จริงๆปิดกันตรงเวลาไหม
อืม ค่ะ
หรือร้านอื่นๆที่อื่นๆทั่วประเทศตรงเวลากันไหมอ่ะ
อืม
เมื่อมันไม่ตรงเวลา เหตุผลเพราะว่าโลกมันเปลี่ยนไป ในยุคก่อนออกกฎหมายปี 09 ยุคนั้นเรายังใช้ตะเกียงกันอยู่ไหมล่ะ
อืม
สมัยนู้น5 ทุ่มมันก็ดึกมากแล้วนะแต่ทุกวันนี้ไฟฟ้าส่องสว่างเต็มไปหมดแล้ว
ค่ะ ค่ะ
คนนอนดึก
อืม
ยิ่งวนกลับมาพูดถึงเรื่องเมืองท่องเที่ยวป่าตองนะฮะ
ค่ะ
นักท่องเที่ยวเขามาเขายังต้องการจับจ่ายใช้สอย
อืม
เราจะ คือเราเอาเงินมาเดี๋ยวมุดน้องน้ำไปเที่ยวเนี่ยเอาไป10,000อ่ะ
ค่ะ ค่ะ
พรุ่งนี้จะกลับละวันนี้จะกินดื่มให้สนุกเลยแต่เขาบอกว่าตี
อืม ค่ะ
1กลับบ้านไป
ต่างชาติยังไม่ฟินเลยอืม
เขาจะเอาเงินมาใช้อ่ะ
ค่ะ
แล้วเราก็ไม่ทำให้มันถูกต้อง
อืม
บนกระบวนการเหล่านี้แหละ ใครเป็นคนดูแลก็คือเจ้าหน้าที่ มี2หน่วยหลักๆเจ้าที่ตำรวจ
ค่ะ ค่ะ
กับเจ้าหน้าที่ฝ่ายปกครอง
อืม
เวลาเปิดปิดสถานบันเทิงจะถูกบังคับใช้อย่างเข้มงวดกวดขันหรือไม่
ค่ะ
อยู่ที่ดุลพินิจของ2หน่วยงานนี้
ดุลพินิจอีกแล้วค่ะ
ใช่ จริงๆอ่ะเขาปล่อยปละละเลยเขาก็ผิด
อืมค่ะ
นึกออกไหมแต่ถามว่าเอ๊ะทำไมบางที่ยังเปิดจนถึงตี
ค่ะ
5
โอ้แสดงว่ามีการปล่อยปละละเลยหรือว่ามีดุลพินิจอย่างไรคะ
ใช่
อืม
คือไอ้ดุลพินิจของเขานี่มันอาจจะต้องแลก
ค่ะ
ด้วยกระดาษ
อ๋อ
ด้วยสตังค์ไหมคือนำเรียนด้วยความเคารพพูดกันตรงๆมันมีการจ่ายสวยแน่นอนกับสถานบันเทิงทุกที่ในประเทศไทย
ค่ะ อืม ค่ะ อืม
มากน้อยว่ากันไป
ค่ะ
ไล่ให้ฟังเลยสมมุติเป็น จังหวัด
ค่ะ
พื้นที่ สมมติเอาจังหวัดไหนสมมติเป็นนนทบุรี
อืม
ก็สมมติอยู่ในอำเภอเมืองก็สภ.เมือง
ค่ะ อืม
นนทบุรีหลักๆเลย
ค่ะ
นะครับสภ.เมืองยังไม่จบ
อืม
ก็มีตำรวจภูธรจังหวัดนนทบุรี
ค่ะ
ก็มีตำรวจภาคอีก
อ่า
แล้วแต่ในส่วนแต่ละส่วนสมมติตำรวจภูธร เอาง่ายๆสพอก่อนในพื้นที่โรงพักในพื้นที่ก่อนผู้กำกับก็ต้องจ่ายละรองผู้กำกับป้องกันและปราบปรามก็ต้องจ่ายละรองผู้กำกับสืบก็ต้องจ่ายละ
ค่ะ อืม ค่ะ อืม
โรงพักก็ต้องจ่ายละ
ค่ะ
จ่าดาบในโรงในร้อยก็ต้องจ่ายหมดอะ
อืมอืม อืมอันนี้เราพูดเป็นแผนผังของเมืองสมมุติ
ใช่มันเป็นไม่สมมุติละสมมุติก็ได้
นี่ <laughs> ค่ะ
พอเป็นระดับภูธรจังหวัด
ค่ะ อืม
มีอะไรสืบจังหวัด
ค่ะ มีอีก
รองผู้การชุดผู้การ
โอ้เยอะแล้วนะคะค่ะ
เต็มไปหมดเลย ขึ้นไปภาคก็มีชุดผู้บัญชาการภาคชุดรองผู้การชุดสืบภาคสืบ 1สืบ2สืบ3คือเอาง่ายๆคือ
ค่ะ ค่ะ
มันก็เป็นข้อดีของผู้ประกอบการทุกคนจะรู้ดีว่า
อืมอืม
organize chart ของตล.คืออะไรเพราะจ่ายครบทุกหน่วย
ค่ะ
อันนี้จ่ายส่วยเนี่ยคือจ่ายรายเดือนเพื่อที่จะให้เขามองไม่เห็นหรือใช้ดุลพินิจ
ค่ะ อืม ค่ะ
ว่าไม่จับ
อืม
ปล่อยให้เปิดได้เกินเวลา
ค่ะ
อันนี้แค่ส่วนหนึ่งนะ
อืม
ยังไม่รวมงบ entertain
ค่ะ มีอีกด้วย
อ้าวตำรวจ
ค่ะ
หลายคน
ค่ะ
ส่วนใหญ่ชอบกินดื่ม
อืมอืมอืมเออมีเพื่อนเป็นตำรวจที่เขาชอบแนวนี้อืม
ทุกคนนั่นแหละชอบ <laughs> ร้านลองคิดดูสมมติน้องน้ำเปิดร้านอยู่ตัวเองเปิดเกินเวลา
ค่ะ ค่ะ
ตำรวจมานั่งกินในร้าน
อืม
เก็บตังค์เขาไหม
อุ้ยดูอุ่นใจเหมือนมีคนมาดูแลค่ะ
แต่มาบ่อยเขาไม่ค่อยไหว
ค่ะ
บางร้านเจองบ entertain ตั้งแต่หลักแสนต่อเดือน
ค่ะอืมอืม
ถ้าดิสโกเทคระดับโลกเนี่ย
ค่ะ
โดนเดือนเป็นล้าน
อืม
เพราะไม่ได้มาหน่วยเดียว
ค่ะ
เดี๋ยวคนนี้ก็มาวันเกิดเดี๋ยวคนนี้ก็พากิ๊กมา
ค่ะ อ่าอ่า
คนนี้ก็พาใหญ่พาบ้านใหญ่บ้านน้อยบางทีเอาไปรวมกันในร้านเดียวกันก็มี
ค่ะ ค่ะ
สองโต๊ะนั้นโต๊ะกิ๊กโต๊ะนี้โต๊ะเมียหลวงมั่วกันไปหมด
ค่ะ ค่ะ โอ้งั้นผู้ประกอบการนี้ต้องมีความจำที่ดีด้วยนะคะว่าจะทักว่าเออวันนี้ท่านนี้มา
เรียกคุณนายหมดอ่ะ
ค่ะ <laughs> เพื่อความปลอดภัยอืมค่ะ
ใช่ อันนี้คือปัญหาเรื่องงบ entertain
อืม
ถามว่ามันจะจบตรงไหน
อืมอืม
มันจบที่กฎหมายได้ไหม
ค่ะ
อย่างเมื่อกี้นำเรียนผู้ประกอบการมีปัญหาหรือว่ากฎหมายมีปัญหาหรือว่าเจ้าหน้าที่ตำรวจมีปัญหาผมมองว่ามันควรแก้กันทั้งระบบ
อืม อืมนั่นสิค่ะ อืม ค่ะ
ระบบที่ควรแก้คือเราต้องกลับไปแก้ที่กฎหมายก่อนไหม
อืม
เพื่อที่จะตัดวงจรส่วยนี้ออกไป
ค่ะ
หรือว่าการต้องมาจ่ายเงินเป็นงบ entertain ซึ่ง
อืมอืม
ผมตีมูลค่าให้ครับต่อเดือนทั้งประเทศไทยน่าจะเป็น100 ล้านไหมอะ
โอ้
ที่ต้องมาเลี้ยงเหล้าตำรวจทั้งประเทศอะ
อืมอืมอืมค่าเหล้านะคะอืม
ครับ การแก้ปัญหา หลักๆที่เมืองป่าตองเขาทำเป็นโมเดลละ
อืม ค่ะ
เขาเรียกว่าชมรมผู้ประกอบการสถานบันเทิงหาดป่าตอง
อืม เขารวมตัวกันอย่างนี้
ครับเขาทำวิจัยมาตลอด10 ปี
ค่ะ
วิจัยว่าบริบทบ้านเมืองเป็นยังไงความต้องการ ในการเปิดปิดเวลาจะเอาสักกี่โมง
อืม
จำแนกประเภทของสถานบันเทิงเป็นแบบไหนดี
ค่ะ
อันนี้ดิสโกเทคขนาดใหญ่
ค่ะ
อันนี้เป็นร้านที่มีดนตรีสดเป็นผับบาร์
อืม
อันนี้เป็นบาร์เบียร์เล็กๆอันนี้เป็นโชว์
ค่ะ อืม
ว่ากันไป
แยกประเภท
เขาแยกให้หมดเลย
อืม
คือเขาใช้สูตรกันอย่างนี้ฮะเวลา ปกครองบ้านเมืองเขาบอกว่าให้ปกครองเหมือนซูเปอร์มาร์เก็ต
ยังไงคะ
ก็แบ่งเลยฮะเดินเข้าไปคุณจะไปซื้อผักก็ไปตรงนี้
อ่า
ไปซื้อเหล้าก็ไปตรงนี้
แผนกเหล้าอืม
เสื้อผ้าแยกออกไป เขาต้องการให้แยกว่าถ้าเกิดว่ามันตีเส้นที่เมืองป่าตองให้เป็นเมืองผ่อนผันหรือเขตพิเศษ
อ๋อ ค่ะ
เขาพร้อมที่จะจ่ายภาษีเอาภาษีเป็นตัวตั้ง
อืมอืม อืม ค่ะ
โดยที่สอดคล้องกับสิ่งที่เขาวิจัย
อืม
มาไม่ใช่วิจัยเฉพาะความต้องการของผู้ประกอบการ
ค่ะ
เขาวิจัยเรื่องกฎหมายและวิจัยถึงความต้องการของนักท่องเที่ยวด้วย
อืม ฟังทุกฝ่ายเลยอืม
ใช่ เขาดำเนินการมาตลอดระยะเวลา10 ปีจนได้ข้อสรุปว่าเราควรจะปิดที่ตี
ค่ะ
4ที่เมืองป่าตอง
อืม ค่ะอนุโลม
ใช่ก็คือขอผ่อนผันนะฮะ
อืม อืม
คืออยู่ดีๆมาตะโกนว่าเฮ้ยให้ฉันปิดตี 4 ได้ไหมอยู่ดีๆมาตะโกนเลย
ค่ะ อืม อืมอืม
ไม่ได้
อืม
เขาไปทำวิจัยมา
ค่ะ
รวบรวมข้อมูลมาตลอด10 ปีเหตุผลคือเขามองว่าถ้าฉันต้องมาจ่ายสวย
อืม อืม
ในเวลาเปิดปิดที่มันจะต้องขยับมาให้ฉันได้หายใจเยอะขึ้น
ค่ะ อืม
สู้กับว่าฉันกลับไปจ่ายภาษีดีกว่าไหม
ค่ะ
และอีกอย่างต้องนำเรียนด้วยความเคารพสถานบันเทิงมันเป็น ถ้าเราไม่ตั้งข้อกำหนด หรือว่าข้อควบคุมให้ดี ปัญหาก็จะตามมาเช่นเดียวกันผมพูดอย่างนี้ไม่ได้เข้าข้างผู้ประกอบการ
ค่ะ
ว่าจะต้องให้เขาเปิดจน6 โมงเช้าจนพระบิณฑบาตหรือว่าพระฉันเพลเอาขนาดนั้นเลยไหม
อืม ค่ะ อืมเด็กไปโรงเรียนอืม
ไม่ต้องขนาดนั้นเพียงแต่ว่าเราควรมีกรอบกำหนด
ค่ะ อืมค่ะ
นะครับ
พบกันตรงกึ่งกลางนี้เลยอย่างที่บอกคือถ้าภาษีเข้าประเทศนะคะแต่ส่วยไม่รู้เข้าที่ไหนไม่ได้เข้าประเทศเราอย่างแน่นอนนะคะทีนี้ขออีกหนึ่งคำถามค่ะพี่โจ้
ครับ ครับ ครับใช่ ใช่ใช่ ครับ
คือพวกเราเนี่ยวัยรุ่นไงเรา
ครับ
รู้ปัญหานี้เพราะเราเที่ยวสถานบันเทิงกันบ้างแต่แบบผู้หลักผู้ใหญ่ในบ้านในเมืองท่านอาจจะไม่รู้ปัญหานี้หรือว่าท่านรู้คะพี่โจ้ว่าท่านรู้ไหม
ครับ เดี๋ยวให้ช่วงหน้าท่านมารับทราบคำตอบแล้วท่านจะได้รู้กันดีเลยฮะว่า
ค่ะ นะคะ
ท่านควรจะรู้ได้หรือยังว่าปัญหามันคืออะไร
อาจจะวันนี้เลย นี่เลยนะคะเดี๋ยวช่วงนี้พักชมสิ่งที่น่าสนใจกันอีกครั้งหนึ่งนะคะแล้วกลับมาติดตามเรื่องนี้กันต่อค่ะ
นะครับ